สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง thankzaki ครับ วันนี้นะครับเราจะมาส่งท้ายใน FIFA 22 กันครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราครับมาดูสถิติใน Pro Club กันดูฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับภาค FIFA 22 นะครับเนาะ นี่เลยฮะสถิติทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับเนาะ โดยตำแหน่งหลักของผมแล้วเนี่ยในภาค 22 เนี่ยก็คือจะเล่นแต่เกมรับอย่างเดียวเนาะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ มิดฟิลด์นะครับกับ defender เนาะซึ่งตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็น CM กับ CDM นะครับเนาะ แล้วก็ทางด้าน Defender ครับก็จะเป็นทางด้านของ Center แล้วก็ Back เนาะแต่ทีนี้เนี่ยนะครับเนาะ เนื่องจากว่าภาคนี้เนี่ย meta ของมันเนี่ยคือการใช้ตำแหน่ง RWB เนาะหรือว่า LWB เนี่ย เพื่อที่มันจะได้สมดุลเนาะสมดุลกว่าตำแหน่ง กองกลางจริงๆซะอีกเนาะผมก็เลยใช้ RWB เนี่ยในการเล่นนะครับเนาะอ่ะแต่เดี๋ยวเรามาดูครับว่าสถิติเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็ค่าเฉลี่ยครับก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์เนาะเปอร์เซ็นต์นะครับก็นี่เลย conversion ก็ 27%เนาะส่งสำเร็จ 79% tackle 24%เนาะส่วนโอกาสยิงครับ 2.1 ครั้ง นะครับต่อเกมส่ง 10ไม่ใช่ 10 ครั้งสิ 9.7 ครั้งต่อเกม แล้วก็ tackle ก็ 0.6 ครั้งต่อเกม และนี่คือสถิติรวมทั้งหมดทุกตำแหน่งนะครับเนาะผมเล่นไปทั้งหมด 1 ไม่ใช่ 1,000 ผมเล่นไปทั้งหมด 958 นัด ก็เป็น Man of the Match 158 นัดเนาะทำประตูได้ทั้งหมด 536 นัด เดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีนึงนะว่าเฮ้ย ไหนว่าเล่นกลางกับเล่นหลังอะแต่ทำไมยิงเยอะจังอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะอ่ะ สถิติการส่งครับทั้งหมด 9,255 ครั้ง Assist นะครับเนาะ Assist เนี่ยก็ 141 ครั้ง Intercept 1,316 ครั้ง แล้วก็ Tackle 577 ครั้งนะครับ ในอันนี้คือในส่วนของกองหน้านะครับเนาะ กองหน้าเนี่ยจะสังเกตว่าสถิติผมค่อนข้างที่จะโอเคเนาะเหตุผลเพราะว่าในการเก็บเลเวล Pro Club เนี่ยนะครับนะถ้าเราใช้กองหน้าหรือว่าเราเล่นตัวจ่ายบอลอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นปีกหรือว่าจะเป็น CAM เนี่ยมันจะเก็บเลเวลได้ไวกว่ากองกลางและกองหลังหรือว่าเซนเตอร์หรือว่า แบ็กนะครับเนาะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเรายิงเยอะเรา assist เยอะเนี่ยนะครับนะเลเวลเราก็จะขึ้นเร็วเนาะซึ่ง ในตอนที่ผมเก็บเวลเนี่ยผมเก็บเวลด้วยตำแหน่งกองหน้านะครับเนาะ การยิงมันก็เลยจะเยอะหน่อยเนาะนะครับ นี่แหละครับเนาะอัตราการยิงต่อนัดของผมเนี่ยอยู่ที่ 4.6 ครั้ง นะครับเนาะ 4.6 ครั้งต่อเกม การส่งบอลครับ 10.1 ครั้งต่อเกม แล้วก็ tackle ครับ 0.3 ครั้งต่อเกม สถิติต่อมาครับในตำแหน่งแดนหน้าทั้งหมดเลยเนาะ forward นี้เนี่ย ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ ST หรือว่า CF อย่างเดียวเนาะแต่หมายถึงปีกด้วยนะครับเนาะ พวก LF RF อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นี่เลยครับจำนวนการเล่นทั้งหมด 359 นัดนะครับ เป็น Man of the Match 139 นัด แล้วก็ยิงประตูทั้งหมด 490 ลูกนะครับเนาะ การส่งบอลครับเนาะ3063,614 ครั้งครับ Assist 106 ครั้ง Intercept 222 ครั้ง แล้วก็ Tackle ครับ 109 ครั้ง ซึ่ง ก็จะสังเกตเห็นว่า Intercept กับ Tackle ผมจะเยอะเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะไล่บอลในแดนหน้านะครับเนาะ เลยบางครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะ ขโมยบอลได้นะครับ ต่อมาครับตำแหน่งแดนกลางเนี่ยโอ้โห ก็ได้เล่นน้อยหน่อยนะครับเนาะก็โอกาสยิงครับ 0.5 เนื่องจากว่าผมถนัด เล่นเกมรับมากกว่าเกมรุกเนาะ ไม่สิต้องบอกว่า จริงๆอะผมเล่นได้ทั้งรับเล่นได้ทั้งรุก แต่ว่า บทบาทที่ผมโฟกัสเนี่ยเนื่องจากว่า ผมโฟกัสไปที่เกมรับเป็นหลักเนาะเพราะว่า ในลีกที่ไปเล่นส่วนใหญ่เนี่ยคนมักจะชอบเล่นเกมบุกกันใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแดนกลางเติมกันหมดเนี่ยเวลาที่โดนสวนกลับเนี่ย มันจะเกิดปัญหา ในการที่ว่าโดนสวนกลับได้ง่ายเนาะผมก็เลย อาสานะครับเนาะยืนเล่นเป็น เล่นเป็นกองกลางตัวรุกไม่ใช่กองกลางตัวรุกไม่ผิดกองกลางตัวรับนะครับเนาะ นี่แหละครับสถิติก็โอกาสยิง 0.5 ครั้งต่อเกม ก็คือ 2 เกมเนี่ยยิงครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็อัตราการส่งบอล 110 เอ้ยไม่ใช่ 111 ครั้ง 11.9 ครั้งนะครับแล้วก็ tackle 0.9 เนาะจะสังเกตเห็นว่าส่งบอลค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าผมเล่นเป็นสไตล์อาแปะเนาะ ได้บอลมาปุ๊บก็จะแปะให้คนอื่นเล่นง่ายต่อ ไปนะครับเนาะส่วนใหญ่เพื่อนก็จะชิ่ง one-two หาช่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะ เล่นทั้งหมด 333 ครั้งครับ Man of the Match 13 ครั้ง การยิงตูนที่ได้จากกองกลางเนี่ยก็ 25 ลูกเนาะ การส่งทั้งหมด 3,970 ครั้งเนาะ assist 30 ครั้ง จะสังเกตว่า assist น้อย แต่ว่านี่เลยครับเนาะ intercept กับ tackle เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเยอะเนาะคือ 624 ครั้ง กับ 311 ครั้ง จะสังเกตว่าต่อนัดเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคเนาะ เพราะว่าเราเน้นเกมรับเป็นหลักนะครับเนาะ ต่อมาครับตำแหน่งเซนเตอร์นะครับเนาะอันนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ผมใช้ในการแข่งเนาะเนื่องจากว่าภาค FIFA 21 เนี่ยผมเล่นตัวรุกเป็นหลักเนาะเล่นตัวรุกเป็นหลัก แล้วก็พอเล่นตัวรุกเป็นหลักปุ๊บก็ค่อยๆ เพิ่มความท้าทายนะครับนะมาเล่นกองกลาง แล้วภาคนี้เนี่ยพอเล่นกองกลางได้แป๊บหนึ่งปุ๊บก็ตัดสินใจมาเล่นเป็นเซนเตอร์กับ แบ็คเนาะ ก็เลยสถิติก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือโอกาสยิงเนี่ย 0.6 ครั้งนะครับนะ การส่งบอล 6.6 แล้วก็ tackle 0.6 การส่งบอลที่น้อยเนี่ยเป็นเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยทีมจะไม่ให้ผมออกบอลนะครับเนาะเพราะว่าเวลาเล่นตัวใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกบอลยากนะครับนะตัวละครมันจะอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายหน่อยเนาะตัวละครเราจะหมุนไม่ค่อยคล่อง หันหน้าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ อ่ะนะครับเล่นทั้งหมด 253 นัดนะครับนะส่วนใหญ่เป็นการแข่งทั้งนั้นนะครับเนาะ เป็น Man of the Match 6 ครั้ง สามารถทำประตูได้ 21 ลูกนะครับเนาะ21 เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการโหม่งทั้งสิ้นเลยนะครับนะเนื่องจากว่าตัวละครผมเนี่ยใช้ perk ในการเพิ่มอัตราการโหม่งด้วยนะครับเนาะทำให้ มีประตูได้ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเนาะแล้วก็การส่งบอลครับ 100ตัวทีครับไม่ใช่100 1,671 ครั้ง assist 2ครั้งเนาะก็คือจะเป็นลูกที่เปิดตัดจากแดนหลังเนาะให้กองหน้านะครับ แล้วก็ intercept กับ tackle นะครับเนาะ จะสังเกตเห็นว่า intercept ผมเนี่ยเยอะกว่า tackle นะครับเนาะเพราะว่าผมเล่นสไตล์ cover นะครับเนาะจะเล่นสไตล์คุมโซน เนาะก็คือว่าถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ไม่เข้ามาในพื้นที่ที่ควรจะเข้าบอลผมก็จะไม่เข้าบอลจะไม่ไล่บอลเนาะจะพยายามเล่นวิธีด้วยการปิดช่องทางการยิงปิดช่องทางการส่งเนาะ แล้วก็เล่นด้วยวิธีการประกบตัวนะครับ การที่ tackle หรือการสไลด์เนี่ยก็คือจะใช้ก็ต่อเมื่อยามจำเป็นจริงๆเนาะ ส่วนตำแหน่งโกนะครับนะเคยเล่น นิดนึงแต่ว่าไม่ไหวฮะ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยใน FIFA Pro Club เนี่ยยกเว้นนายประตู ตำแหน่งเดียวจริงๆฮะเล่นไม่ได้เนาะจากที่เคยฝึกจริงๆ ภาคหน้า FIFA 23 ก็อยากลองเล่นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเนาะ เราคงจะต้องเก็บสถิติ เนาะไม่ใช่เก็บสถิติโทษทีครับเก็บเลเวลนะครับเนาะเก็บเลเวล เพื่อที่ว่าเราเนาะจะได้มีเลเวลตันไวๆเนาะแล้วก็จะได้ไปลงแข่งได้นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดู status กันครับว่า ของผมเนี่ยทั้ง 5 ตำแหน่งเนี่ยผมมีอะไรบ้างเนาะอันแรกเนี่ยก็คือกองหน้าที่ผมใช้เก็บเวลเนาะจะเป็นสไตล์ วิ่งหาช่องแล้วก็ตัวแข็งๆเนาะใช้ 6 ฟุตนะครับเนาะใช้ 6 ฟุต น้ำหนัก 145 ปอนด์เนาะ ก็คือจะเป็นตัวที่แบบวิ่งไวนะครับเนาะวิ่งไวแข็งๆหน่อยเพื่อนจะเบียดไม่ค่อยเข้าเนาะเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเป็น drop in เวลาเราเล่นเป็น bot เนี่ย status ระหว่างตัวเรากับ bot เนี่ยจะห่างค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนาะผมเลยใช้ status ตัวนี้ในการเก็บเวลนะครับเนาะอ่ะมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับเนาะ Perk อันแรกนะครับผมจะใช้ Active First Touch เนาะ เนื่องจากว่า เวลาเราเปิด เวลาเราขอบอลจากบอทเนี่ยนะครับเนาะอันนี้ตำแหน่งกองหน้าผมใช้ในการเก็บเลเวลใน drop in นะครับเนาะ เวลาเราขอบอลจากบอทเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราขอบอลจากบอทด้วยการขอให้บอทเนี่ยแทงสามเหลี่ยมมา หรือว่า L1 สามเหลี่ยมมาเนี่ย นะครับเนาะเวลาที่เราสัมผัสบอลแรกเนี่ยเราจะได้sprint ได้เร็วๆเนาะ นี่คือเหตุผลที่ผมเลือก Active First Touch นะครับเนาะหรือว่าเวลารับบอลมาเนี่ยบอลก็จะได้แบบ ไม่กระเฉาะเกินไปเนาะทำให้เราแบบรับบอลได้ดีนะครับเนาะต่อมาครับ Physical Strength Physical Strength เนี่ยแน่นอนว่าเราต้องการ ให้ตัวละครเราเนี่ยแข็งแกร่ง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยกระโดดโหม่งได้ด้วยนะเพื่อนๆนะโหม่งเสาแรกได้ด้วยเนาะ เนื่องจากว่ามันมา combo กับอันนี้ฮะ one time shot one time shot เนี่ยใช้ได้ทั้งยิงใช้ได้ทั้งโหม่งนะเพื่อนๆ เวลาเล่นเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบวิ่ง นะครับเนาะวิ่ง หาช่องไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสยิงผมจะยิงเลยทันทีเลยฮะ นะครับนะจะไม่แบบเลี้ยงจะไม่อะไรทั้งสิ้นครับ ได้จังหวะปุ๊บจะยิงเลย ก็ต้องดูไปครับว่าจะยิงเสาแรกหรือเสาสองเนาะperk ก็จะประมาณนี้ครับ มาดูที่การอัพเนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เอา blue archetype นะครับเนาะ defender เราไม่อัพนะครับ dribbling ผมเอาเป็น Lynch Archetype นะครับเนาะเพราะว่าเราจะได้พลิกตัวไวๆครับเนาะ นี่ฮะ agility กับ balance เนาะเราจะเน้น 2 ค่านี้นะครับเนาะ คือพลิกตัวเนี่ยเราเอาไว้พลิกตัวในกรอบนะเพื่อนๆเราไม่ได้เอามาเลี้ยงนะ เราแค่ใช้อนาล็อกซ้ายหมุนไปหมุนมา จนหาช่องทางในการยิงได้เนาะ ซึ่งบอลจะค่อนข้างที่จะติดเท้านะครับ ส่วนนี้อัพเพราะว่าเหลือเศษนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ passing ผมก็ไม่ได้อัพเหมือนกันเนาะอัพแค่อันนี้เหตุผลเพราะว่าเรา จะ ไม่ใช่อัพเพราะว่ามันเหลือเศษเนาะมันไม่ใช่ไม่ได้อัพเพื่อจะส่งหรอกนะครับเนาะ ต่อมาครับการชูตเนี่ยผมอัพเต็มหมดเลยเนาะยกเว้นการยิงจุดโทษเนาะเพราะว่าภาคนี้เนี่ยฟีฟ่า22เนี่ยผมยิงจุดโทษไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะ ก็เลยไม่ฝึกอะ่ะ <laughs> เพราะว่าสุดท้ายตอนแข่งเนี่ยผมก็เล่นแดนหลังหรือผมเล่นกองกลางตัวรับอยู่ดีนะครับเนาะ ผมก็เลยอัพหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเท้าผมก็เลยเป็น4ดาวนั่นเพื่อน ยิงได้ทั้งซ้ายยิงได้ทั้งขวาเนาะแม้ว่าข้างซ้ายของผมจะไม่ได้ถนัดมากก็ตาม แต่ก็ยิงได้อะนะครับเนาะดีกว่า 3 ดาวแน่นอนครับ ส่วน pace ก็อัพเต็มประมาณนี้เนาะนี่คือ stat ของกองหน้าครับเนาะ ต่อมาครับเซนเตอร์ที่ผมใช้นะครับเซนเตอร์ที่ผมใช้เนี่ยนะครับเนาะ ความสูงที่ผมถนัดเนี่ยคือ6ฟุต4นะเพื่อนๆแต่ว่า meta เนี่ย มันเป็น6ฟุต7เนาะซึ่งตอนแรกเนี่ยเอ้ยผมลองแล้วมันเล่นไม่ถนัดว่ะแต่เล่นไปเล่นมาเฮ้ยถนัดว่ะเพื่อนๆสรุปก็เลยใช้6ฟุต7เนาะ แล้วก็น้ำหนักก็145ปอนด์นะครับเท้าเป็นเท้าขวาเหมือนเดิมครับ ต่อมา perk ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นSet Piece Beacon นะครับนะเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้รอโหม่งนะเพื่อนๆนะ คืออย่างนี้คือในทีมของผมเนี่ย เวลาแข่งเนี่ยเราจะตกลงกันไว้เลยว่า ถ้ามีจังหวะยิงก็คือยิงเลย แล้วก็เอาโอกาสโหม่งให้ได้มากที่สุด เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่เลยฮะ perk ตัวนี้แหละที่เราจะได้ประตูจากลูกโหม่งนะเพื่อนๆต่อมาครับ Physical Strength Physical Strength แน่นอนแล้วก็จะเอาไว้โหม่งครับเอาความแข็งแกร่งของตัวละครนี่แหละนะเพื่อนๆนะ แล้วก็สุดท้ายครับ Ball Winner เนาะเอาไว้ให้ tackle ไว้ช่วยเราเวลาที่เราเนี่ยโดน คนที่แบบ เลี้ยงบอลจี้เราอะนะเพื่อนๆ ก็คือพยายามจะเลี้ยงบอลผ่านเราให้ได้อะ ball winning เนี่ยจะช่วยเราได้เนาะต่อมาครับกองกลางตัวนี้ผมเอาไว้เล่น drop in นะเพื่อนๆผมเอาไว้เล่น drop in เฉยๆเนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ตำแหน่ง RWB ครับเวลาเล่น drop in เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไปเล่นตำแหน่งแบ็กนะเพื่อนๆทำให้เราไม่ได้เล่นตรงกลาง ผมเลยใช้ อันนี้มาเล่น ในแดนกลางนะเพื่อนๆ perk ที่ผมใช้ Set Pass นะครับเนาะเอาไว้สำหรับจ่ายบอลสามเหลี่ยมให้มันหลุดง่ายๆกับ L1 สามเหลี่ยมให้มันหลุดง่ายๆเนาะเนื่องจากว่าเวลาที่เรามาซ้อมใน drop in เนี่ยเราต้องเล่นทั้งรับ เราต้องเล่นทั้งรุกนะครับเนาะเพราะว่าใน drop in แน่นอนครับ มันไม่ได้เป็นไปเหมือนกับเวลาที่เราเล่นในทีมแล้วที่เราจะแบบสามารถแบบบอกเพื่อนหรือว่าตกลงกับเพื่อนได้ว่าเราจะเล่นสไตล์แบบไหนเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นรุกได้เราต้องเล่นรับได้เนาะก็เลยใส่ perk ตัวนี้มา ต่อมาครับ Ball Winner แน่นอนครับ เอาไว้เล่นเกมรับเนาะแล้วก็ Physical Strength ครับขาดไม่ได้เลย perk นี้ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครเราแข็งแกร่งจริงๆนะเพื่อนๆ ต่อมามาที่ point นะครับอัพอะไรบ้างแน่นอนครับ ปอดเต็มแน่นอนครับ แล้วก็เอา Acrobat เนาะ จะได้กระโดดได้แล้วก็วิ่งได้เยอะนะเพื่อนๆ ต่อมาครับ Defending เนี่ยผมก็จะเอาเป็นGuardian Archetype นะเพื่อนๆ เอาแบบสุดเลยนะครับ อ่ะอันนี้คือเหลือเนาะก็เอา Agility กับ Dribbling นะครับ คือจะสังเกตเห็นว่าผมจะไม่ค่อยอัพ Dribbling เลยเพราะว่าผมจะเล่นสไตล์อาแปะเนาะจะไม่ถือบอลเนาะ ก็จะมีหลายคนที่ชอบกับหลายคนที่ไม่ชอบแต่ส่วนใหญ่จะชอบนะครับเนาะเพราะว่า ยิ่งได้บอลเร็วฮะยิ่งได้บอลเร็วเนี่ย คนยิ่งชอบอยู่แล้วเนาะเวลาใครที่เล่นกับเรา ต่อมาครับส่งบอล อันนี้ก็คือผมจะอัพแค่ short pass นะเพื่อนๆ อัพ short pass กับ vision เนาะ อันนี้ point น่าจะไม่พอก็เลยมาอัพฝั่งขวานะเพื่อนๆ ก็เลยออกมารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ต่อมาครับ shooting แน่นอนว่าเรามีโอกาสหลุดกรอบ เข้าไปอะเนาะ ก็เลยอัพติดตัวไว้หน่อยครับเนาะอัพ finishing ซึ่งเอาไว้ยิงในกรอบนะเพื่อนๆ แล้วก็อัพ long shoot ครับ เอาไว้ยิงนอกกรอบเนาะ แล้วก็ press ครับอัพเต็ม แต่บางครั้งเนี่ยผมก็เปลี่ยนตำแหน่ง position จาก CDM เป็น CM นะเพื่อนๆ แล้วก็เอา ball winner ออกใส่เป็น long pass นะครับเนาะใส่เป็น distance shoot อันนี้เนาะเหตุผลเพราะว่าจะได้ยิงไกลได้เนาะแต่เนื่องจากว่าผมโฟกัสเกมรับเป็นหลักเนาะก็เลยไม่ได้อัพนะครับ ต่อมาครับเป็นตำแหน่งกองกลางที่ผมใช้ในการแข่งเนาะผมจะใช้ RWB นะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูความเร็วครับ เพื่อนดูความเร็ว ความเร็วค่อนข้างที่จะโกงเลยครับเนาะ ดูดิตำแหน่งเลี้ยงบอล status เนี่ยดูจากภายนอกเนี่ยดีกว่าอีกนะเพื่อนๆนะ แต่ข้อเสียของตำแหน่ง RWB เนี่ยมันจะยิงได้ไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆ แต่ Strength Defending Dribbling กับ Press เนี่ยคือแบบดีกว่าตำแหน่ง CDM อีกนะเพื่อนๆ มันเลยเป็นตัวตำแหน่ง meta ที่ใช้เล่นกองกลางเนาะ นี่คือตำแหน่งกองกลางที่ผมใช้แข่งเนาะแน่นอนว่าจะใช้ ball winner เนาะเอาไว้ตัดบอลนะครับเนาะเพราะว่าเวลาแข่งเนี่ยผมจะเป็นกองกลางตัวรับเนาะ จะไม่ค่อยเติมเนาะถ้าเติมเนี่ยก็จะเติมในโอกาส ที่ต้องเติมจริงๆนะเพื่อนๆหรือโอกาสโต้กลับเนี่ยถึงจะเติมต่อมาก็ physical strength ขาดไม่ได้ แล้วก็นี่เลยครับที่เด็ดครับ thread pass เอาไว้จ่ายบอลให้เพื่อนได้เล่นได้เนาะต่อมาครับ point ที่จะอัพเนี่ย นะครับเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมจะเอา Blue Archetype แล้วก็ปอดเต็มนะเพื่อนๆ จะได้วิ่งได้เยอะๆเนาะ Blue Archetype ที่เอาความแข็งแกร่ง defending อัพหมดเลยเนาะ หรืออันนี้เหลือเศษก็เลยเอามาลงไว้เนาะ ไอ interception อันนี้เนี่ยเหลือเศษก็เลยเอามาลงไว้นะเพื่อนๆ แล้วก็ dribbling ก็เอาจากเศษมาลงครับ ส่วน pass ครับก็อัพเป็น short pass หมดเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วอันนี้ก็เหลือเศษเหมือนกันครับ ก็เลยเอามาลง shoot เนาะแล้วก็ press ก็อัพเต็มหมดเลย นี่คือตัวกองกลางตัวรับหรือกองกลางที่ผมใช้เล่นเนาะส่วนสูงเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่โอกาสที่ทีมจะให้ปรับเนาะบางครั้งก็เล่น5ฟุต10 บางครั้งก็เล่น6ฟุต2บางครั้งก็เล่น5ฟุต8แล้วแต่สถานการณ์นะครับเนาะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่อยากให้เติมอยากให้ปักหลัก ผมก็จะเล่น6ฟุต2นะเพราะว่าเวลาเปิดบอลจากโกเนี่ยตัวผมค่อนข้างที่จะเก็บบอลได้เนาะถ้าผมเล่น6ฟุต2แต่ถ้าเกิดผมเล่น5ฟุต8อันนี้เนี่ยเพื่อนก็จะให้แบบวิ่งวิ่งขึ้นลงเยอะๆเนาะเป็น box to box แทนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบ ขึ้นมาหน้ากรอบเขตโทษบ้าง แต่ว่าไม่เข้าในกรอบเนี่ยก็จะได้เป็น5ฟุต10นะครับเนาะ คอยเชื่อมบอลในแดนหน้านะครับเนาะต่อมาครับตำแหน่งแบ็คของผมเนี่ย ตำแหน่งแบ็คของผมเนี่ยตำแหน่งจริงๆเนี่ยผมใช้ RB เนาะ ส่วน perk ก็เหมือนเดิมเลยครับ Set Pass ครับเอาไว้จ่ายบอลให้กับปีกเนาะ ถ้าเกิดเราเล่นปีกถ้าเกิดเราเล่นแบ็คขวาก็จ่ายให้ปีกขวา ถ้าเกิดเราเล่นแบ็คซ้ายก็จ่ายให้ปีกซ้ายนะครับเนาะเอาไว้แทงให้กับแทงทะลุช่องให้กับทางด้านปีกเนาะ ball winner ครับเนาะเราเอาไว้สำหรับ ป้องกันนะครับนะเอาไว้เล่นเกมรุกตัวทีครับเอาไว้เล่นเกมรับนะครับเนาะแล้วก็ physical strength ครับ เนาะเอาไว้ร่างกายแข็งแกร่ง นะครับต่อมาครับ status ที่ผมอัพเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะผมเอาทั้ง Blue Archetype แล้วก็เอา Acrobat เลยนะ ก็คือเอาให้ร่างกายเราสุดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ Interception ก็จะเหมือน ตัวกองกลางเลยครับเนาะ จะเหมือน RWB เลยก็คือ point เหลือก็มาลงที่Interception ตรงนี้เนาะ นี่จะอัพคล้ายๆกันเลยนะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าลด passing กับลด shoot ออกเนาะเอาไปใส่ physical แทนเนาะ ส่วน pace อันนี้ผมก็เอา sprint speed ออกเนาะ จะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย แล้วแบบนี้จะเล่นเกมบุกได้ยังไงตำแหน่งแบ็กเนี่ย อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทีมที่ผมแข่งส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ผมเล่นเกมรับเป็นหลักเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันโอกาสน้อยมากเนาะที่จะโดนแบบโต้กลับอะไรอย่างเงี้ย ทีมก็เลยให้อิสระในเกมรุกกับตัวรุกอื่นๆได้เต็มที่ แล้วก็เวลาโดนสวนเนี่ยก็จะมีแบ็คคอย หนุนหลังอยู่เนาะเพราะฉะนั้นปีกเขาก็จะกล้าเล่นเต็มที่เนาะ แต่ก็จะมีบางทีมอีกที่ไปเล่นที่จะให้ แบ็คเติมเนี่ยถ้าเป็นแบ็คเติมเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเป็น RWB ก็เพียงพอแล้วเนาะ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ทีมนะว่าไปเล่นที่ไหนนะครับเนาะ แล้วก็ค่อยๆปรับไปนะครับนะซึ่ง status ทั้ง 5 อันเนี่ยผมก็จะใช้ทั้งหมดเนาะ ที่ใช้แข่งก็จะมี CB ตัวนี้นะครับนะ RWB ตัวนี้นะครับนะเอาไว้เล่นเป็นกองกลางนะครับเนาะแล้วก็ RB ครับนะเอาไว้เล่นเป็นแบ็ค ตัวรับนะครับเนาะแบ็คที่เป็นแบ็ค ในที่นี้คือแบ็คที่ไม่เล่นเกมบุกนะครับเนาะ และนี่คือทั้งหมดครับของ FIFA Pro Club ในภาค FIFA 22 ครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างครับเนาะก็การเล่น FIFA มาเนี่ยก็อุ๊ยจริงๆเกมฟุตบอลเนี่ยผมเล่นตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่ Winning 2 Winning 3 เลยนะเพื่อนๆ ก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะมีช่วงขาดหายไปช่วงหนึ่งเนาะ ก็เล่นมาเยอะพอสมควรนะตั้งแต่เด็กนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะเพื่อนๆในฟีฟ่า23 ครับ ซึ่งเป็นแน่นอนแล้วว่าผมจะซื้อ ทันทีที่เล่นได้ในวันที่ 1 นะเพื่อนๆอันนี้ผมจะไม่ซื้อ Ultimate Edition เนาะเนื่องจากว่าผมไม่ได้เล่นFUT Champ นะครับนะไม่ได้เล่นUltimate Team นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย โหมดนี้นี่คือผมเลิกไปแล้วเนาะที่เล่นอยู่เนี่ยก็จะมี Career Mode กับ Pro Club นะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆถ้าหากชอบกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเนาะ ให้กับช่องของผมด้วยนะครับนะที่ YouTube และ Facebook ครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 1 วันที่ 2 ครับผมได้ตัวเกมมาแล้วเนี่ยเนาะเดี๋ยวเราจะไลฟ์แล้วเราจะลองเล่นครับว่า mechanic อะไรต่างๆเนี่ย มันเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนเนาะก็สำหรับ FIFA 22 เนี่ยผมก็ปิดฉากประมาณนี้นะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ